สองแถวก็ค่าโดยสารอีก10 บาทนะครับ ประหยัดไปอีกเยอะเลย หากว่าขึ้นแท็กซี่หรือว่าขึ้นแกร็บ หมดเยอะกว่านี้ ก็ประหยัดประหยัดนะครับ
สบายดี คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วครับ จะสรุปแล้วครับว่าการเดินทางมาประเทศลาวครั้งนี้เราใช้เงินไปกี่กีบในการเดินทางชมน้ำตก 4 แห่ง ตอนนี้เรามา ที่น้ำตกจุดสุดท้าย ทนนั่งเจ็บตูดไป นานหน่อย เพราะทางก็ขรุขระเย็นละใกล้จะค่ำละเราต้องรีบบึ่ง จะขับช้าๆไม่ได้ครับ ต้องใช้ความเร็วเพื่อให้ถึงจุดหมายโดยเร็ว
จุดที่2ที่3ที่3ที่4เรียกว่าตาดขยึกเสือ มี7น้ำตก มีน้ำตกตาดกบตาดอินทรีประมาณนี้นะครับ7เดี๋ยวเราเข้าไปเลย
ที่กะเตรียมเอาไว้ว่าจะให้ครบทุกน้ำตก วันนี้คงไม่ครบแล้วครับ ก็ขอ 4 จุดก็แล้วกัน จุดใหญ่ๆ สวยๆ งามๆ ส่วนน้ำตกอีก 6 แห่งนั้นเอาไว้โอกาสหน้าครับ เราค่อยมาใหม่ ตอนนี้เราก็เดินไปตามทางที่เขา บอกให้ไปทางนี้ มีจุดสังเกต เดินผ่าน กอไผ่ไปก็มีเสียงน้ำตกอยู่ข้างซ้าย แล้วเราก็ถึงแล้วครับ ถึงจุดที่เราจะต้องเดินลงไปชมความงามของน้ำตกขยึกเสือเป็นอย่างไรนั้นตามผมมาครับ นี่ครับ เดินลงไปครับ เดินลงไป ก็ไม่ยากครับ อันนี้ก็เหนื่อยหน่อยตอนเดินลง ตอนขึ้นยิ่งกว่านั้น เดินลงไป โอ้โห ลูกพี่เราเดินนำหน้าไปก่อน คิดว่าคงจะแข็งแรงนี่ครับ จุดที่กึ่งกลางทางเราก็บันทึกภาพไว้ เพราะว่ามันสวยงามจริงๆ ดูสิครับ บริเวณรอบข้าง สวย จากนั้นก็ถึงจุดพักกึ่งกลางเราขอหยุดเอาแรงก่อนครับ
โอ้โหน้ำตก จุดนี้นี่เดินขึ้นลงนี่นะ รับรองว่าเหนื่อยกว่าจุดแรกๆที่ เราไปมานะครับ อันนี้ยังไม่ถึงครึ่งนะครับ ยังต้องเดินไปอีก ประมาณ 60% ตอนนี้เราเดินมา 40% แล้ว แต่มันสวยงามนะ อันนี้เรามองไกลๆนะ
นี่ครับป๋าดอนก็ควักเอาโบชัวออกมาศึกษาว่าอีกหงแหกนี้เรายังไม่ได้ไปเนี่ย ถ้าเราเดินไปแล้วเดินลงเดินขึ้น จะทันไหม จะทันกลับไปเอารถคืนเขาไหม แต่แล้วตัดสินใจไม่ไปละครับ ขอ
ตาดรังผึ้งตาดรังผึ้งอ๋อตาด is mean waterfall ตาด the nest of bee, the nest of bee is so beautiful. If seven waterfall around here, you cannot do for one day trip because it's a long, long way. You need to walk down there maybe oh, more than 500 steps. But I will do because it's really beautiful. This is ตาดผาตาดรังผึ้งตาดรังผึ้ง look like the best one in the seven of this area. You can see this one waterfall. They came from three river, three river around here. You can see over there, there is the land, is the road, but immediately it is a waterfall. This area they have seven waterfall and they have camping. You see a lot of tourists is come. This area is in Pakse of Laos, Champasak province. This is Champasak province. A lot of waterfall in this area and so beautiful. The ticket, entrance ticket in this area only 45,000 kip. 45,000 kip, not cheap. About 50 baht, about $1.3, $1.1.5. So that is the waterfall or Rang Phung. Rang Phung waterfall, the best one in here. And thank you, thank you for follow us. Please press the follow, press the like, press like, and give me the heart simple. And see you next trip. ขอบคุณครับสวัสดีครับมิสเตอร์ดอน from เชียงใหม่ไกด์ดอน
ก็เหลืออีก 60% เอง เดินครับเดินลงไป เพราะว่าข้างล่างอาจจะสวยกว่าจุดที่เราอยู่คือจุดที่พักครึ่งทางนั้น ก็ดูสวยแล้ว ถ้าลงไปข้างล่างน่าจะสวยกว่านี้ น่าจะได้สัมผัสความเย็นของละอองน้ำได้มากกว่าจุดข้างบนนี้นะครับ ยิ่งเดินลงไปใกล้น้ำตกมากเท่าไหร่ ความหนาวของน้ำตกนั้นทำให้เรารู้สึกได้ครับ ดูสิครับ ความแรงของน้ำตกกระแทกลงกับพื้นน้ำนั้น กระเซ็นกระสายขึ้นมาเป็นละอองน้ำขึ้นมาทันที แล้วต้นไม้แถวนั้นดูสั่นไหวด้วยแรงลมที่น้ำกระแทกกับพื้นน้ำทำให้ตรงเนี้ยหนาวเย็นเป็นพิเศษในเมื่อเราเดินลงไปไม่ได้ก็อยู่จุดนี้บันทึกภาพเอาก็แล้วกัน เอามาฝากให้ท่านได้รับชม และเป็นที่น่าเสียดายครับ เสียงของน้ำตกที่ดังสั้นขึ้นมานั้น เราไม่ได้ยินเราลืมเปิดไมค์ครับ ไมโครโฟนของเรานั้น ลืมเช็คครับว่าเราเปิดไมค์หรือเปล่า ตอนนี้ผมบรรยายอยู่บรรยายความงามของน้ำตกแห่งนี้ ณจุดข้างบนนี้นะครับยังไม่ได้เดินลงไปข้างล่างซึ่งข้างล่างนั้น ในฤดูฝนอย่างนี้เขาห้ามลงไปเล่นน้ำเด็ดขาดเพราะว่ามันจะมีน้ำป่าครับที่ทะลักลงมาให้เราหนีไม่ทันเราก็จะติดในน้ำป่าแล้วก็ไหลลงไปข้างล่างอาจจะเสียชีวิตได้เพราะว่าแรงของน้ำตกแรงของน้ำป่านั้นทำให้เราปลิวไปกับสายน้ำกระแทกกระทั้นกับโขดหินด้านล่างที่เราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง หลังจากเราชมความงามของน้ำตกแห่งนี้ได้ประมาณ 4-5 นาทีก็เดินทางกลับเพราะเราจะต้องเดินขึ้นไปอีกเป็นไม่รู้ว่ากี่ก้าวนะครับเพราะว่าบันไดที่เขาจัดทำไว้ก็สูงชันเหมือนกันทำให้เราเหนื่อยเดี๋ยวเราจะกลับไปคืนรถไม่ทันก็จะโดนปรับฉะนั้นเรารีบกลับก่อนครับอีก6แห่งนั้นโอกาสหน้าเราจะมาพบกันใหม่ที่ปากเซที่น้ำตกแห่งนี้ขยึกเสืออีก6แห่งจบแล้วครับสำหรับทริปนี้ที่เราไปปากเซ ก็เดินทาง2วันพักอีก2วันรวมเป็น4วันค่าใช้จ่ายเดินทางจากรถไฟเชียงใหม่ไปกรุงเทพ800บาทค่าอาหารวันนี้150นั่งรถ2แถวไปที่ท่ารถ ก็อีก10บาทจากขึ้นรถไปปากเซ900บาท ค่าผ่านด่านเข้าออกอีก200บาท แล้วก็ค่านั่งรถ2แถวไปที่พัก40บาทค่าที่พัก2วัน250บาทเช่ารถมอเตอร์ไซค์200บาทต่อวันอีก300บาทคืออาหารรวม2วัน เต็มๆจากนั้นก็เป็นการเดินทางกลับเราก็นั่งรถจากที่พักไปที่ด่านอีก100บาทพอข้ามผ่านไปแล้วปรากฏว่าเพื่อนที่อยู่อุบลนั้นมารับไปทานอาหารเมื่อทานอิ่มแล้วก็ชมเมืองอุบลไปครึ่งวัน แล้วเราจะจัดทำให้คลิปต่อไปครับว่าอุบลนั้นสวยอย่างไรมีอะไรน่าดูชมบ้างเขาพาไปกินกาแฟกินอาหารก๋วยจับยวน จากนั้นก็ขึ้นรถทัวร์กลับเชียงใหม่อีก950บาท รวมทริปนี้ เราหมดไป 3,700 บาทคิดอัตราว่าพันละ 700,000 ก็ คูณออกมาแล้ว 2,590,000 กีบโอ้โห เศรษฐีเที่ยวครั้งนี้2ล้านกว่า เยี่ยมจริงๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจกดแชร์และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ
บริษัทชวิสาโซนผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทยที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมาสร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็วทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม
วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร 053 240 829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการ